ครับวิ่งขวดแตงโม โอ้ยนักกีฬาบางธรรมดาครับ ใส่ส่งขาเย้าขวด ทั้งคู่ผมนะครับนักกีฬาผม สีฟ้า ทั้งคู่ โอ้โหนะครับพี่กันแน่นยังมาพันตามาก่อนที่เขาผู้เห็น เรียนมือกันตลอดเลยนะครับ
กติกาเตโกครับยังเป็นลูกอยู่นะคะเมื่อถึงเข้าเส้นชัยไม่รับพวกแตก
เออหามผีกินน้ำทาง ให้เป็นลูกคือเก่า หามผีกินน้ำทาง โอ้สีแดงน้ำลูกแตงโมมา โอ้เอาเลยครับสีจะเข้าแตงโมไปไหนแตงโมไปไหนโอ้สีฟ้า สีฟ้าไม่สุดท้ายที่แรกคือออกตัวแห้งแต่ว่า ว่าตอนที่เขาขึ้นมาลำมาไกวแว่นจ้าหน่อยมาเนี่ย ประเภท สี่ร้อย เมตรชายสี่ เอาก็บอกตัวครับครับโอ้โหนะครับพันจ่าอากาศเอก ความคิดครับโอ้ โอ้อ้าวอ้าว โอ้ยเขาพ่อเป็นทหารเดิมดิ แก นายวิทักษ์แก้วชนะครับนายวิทักษ์แก้วชนะ ผ่านครับ ผ่านเป็นประจำ คู่สองสีน้ำเงินครับนายสิรินาถสาขาและที่สามสีแดงครับ แล้วก็ของนายพงวิทย์
เดี๋ยวมาเอ๊ะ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 
ลูกนี้แหมลูกนี้ กองกลางของสีชมพูครับแหมก็มาปีกซ้ายครับ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เอาสิตายไปไปของผัวว่าท่านหัวไก่ตี อาทิตย์หนึ่งให้ดีๆเด้อลูกพ่ออันนี้ก็ว่าสอย
สดนะครับหนึ่งร้อยเมตร อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับสีป่านำมาก่อนเลยนะครับ สีเขียวนะครับสีเขียวนำมาแล้วครับ สีฟ้าครับสีฟ้ากับสีแดงใครสีฟ้ามาแล้วครับ สีฟ้ามาแล้วครับสีฟ้ามา
นักฟุตบอลหน้าบาดเจ็บเข้าสู่กระบวนการแข่งขันในบาทเลยครับ
สุดยอด ผู้ช่วยสจสัมปทาคุณธีรยุทธ์ ผู้ช่วยสสศิวัฒนาค่ะคุณหนอง ผู้ช่วยสสคนทรงสวัสดีค่ะ สปสจเขตสิบคุณสมบูรณ์ ค่ะส่วนทีมเสือใต้นะคะ วันนี้มาในชุดสีชมพูนะคะนำทีมโดยอาจารย์พิทักษ์พงษ์จันแดงรองแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อาจารย์ธานินนะคะ ก็หัวหน้าพิทักษ์หัวหน้าองค์การบริหารค่ะนายแพทย์ธนงผอโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารนะคะ นายแพทย์ชัยวัฒน์โรงพยาบาลน้ำยืนค่ะนายแพทย์สามโรงพยาบาลสว่างวีระวงศ์นะคะนายแพทย์วรุณโรงพยาบาลสิรินธรค่ะท่านวานิชสสอพิบูลนะคะท่านสมชายสสอสว่างวีระวงศ์ค่ะ นายบัณฑิตสสอเดชอุดมนะคะนายประจักษ์สสอนาจะหลวยค่ะ นายสันติจากสสอน้ำยืนค่ะนายสากลสสอน้ำยืนนะคะ ท่านผู้ช่วยสสอำเภอวารินค่ะนายอุทิมานะคะนายประเสริฐผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอสิรินธรนะคะนายโนทีนผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอบุญทลิกนายผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอน้ำยืนค่ะนายพัฒนพงศ์ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนาจะหลวย และนายอุดมศักดิ์ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอน้ำพูนค่ะ ตอนนี้เราสู้รถแห่ไม่ไหวแล้วนะคะแต่เราจะขอแข่งมาสาธารณสุขให้กับเบอร์สามนะคะ เราจะแพ้ให้รถแห่ไม่ได้ค่ะพี่ชูวงศ์เราจะต้องสู้ทั้งฟุตบอลในสนามนะคะ
ว่าเฮาสิสู้ว่าไหว หัวแล้วหัวแล้วครับ สูตรชัดเจนสูตรชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
นะคะในสนามกรีฑาค่ะ จะเป็นการแข่งขันประเภท สี่ร้อย เมตรหญิง อายุตั้งแต่ สิบเก้า ปีลงมานะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อม ค่ะ
ญาติญาติแต่สีส้มหัวน้ำสีฟ้านี่แหละครับ ญาติสีส้มหัวน้ำสีฟ้าเนี่ย ถูกสังเกตเข้าสีหน่อยครับเข้าสีฟ้าด่วน เตะกันละเด้อฟุตบอลนะครับเตะกันโลด ต่อไปนะครับ รายการแข่งขันที่เจ็ดประเภท สี่ร้อย เมตรหญิง สามสิบเก้าปีลงมา ลู่ที่หนึ่งครับ นี่เป็นท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับเขาเรียกว่าท่าฤาษีมนตรา
จริงๆแล้ว เราก็อยากเชียร์ฟุตบอลผู้บริหารอยู่นะคะ แต่ว่าเสียงทั้งสองข้างสนั่นหวั่นไหวเหลือเกินพี่จูมง
คุณสุดสงวนโกเพงนะครับ คุณสุดสงวนโกเพงขอให้ไปที่จุดปล่อยตัวนักกีฬาโดยด่วนครับ คุณสุดสงวนโกเพงนะครับ ไปที่จุดปล่อยตัวเลยครับ
นะคะ นะคะไม่ได้มาแข่งขันใช่แล้วนะคะ
โชว์นั้นไปแล้วค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวฟังสัญญาณคณะกรรมการประกวดกองเชียร์สีส้มนะคะเตรียมความพร้อมเต็มที่นะคะเต็มที่ สนามก็โอ้โหมันไม่แพ้กันครับตอนนี้มองไป เจ้านายไวมากๆนะในสนามนะคะ ตอนนี้ สายตาเราดีให้เป็นพี่ตั๊กรักทุกคนนะอย่างตอนนี้ได้ลูกบอลส่งไปที่ไหนเขามองไกลๆหมายเลขเจ็ดตอนนี้นะคะ ระยะไกลเหลือเกินระยะไกลมาก
มองไม่เห็นเลย
อาจารย์มสยามนะคะมาแล้วค่ะ ส่งต่อมาที่หมายเลขห้าค่ะ ทำประตูได้หรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะมีใครได้แต้มบ้างนะ เจ้านายได้แต้มได้ลูกแล้วได้ลูกแล้วโอ้โหเลี้ยงไปด้านหน้าตามไปแล้วจะได้ประตูหรือเปล่าได้หรือเปล่าได้ไหมสิคะ
เอาอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ท่านท่านตาเอ้ย ทำไมประตูไม่สูงกว่านี้นะคะ เป็น
ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ สี่ร้อยเมตรหญิง สามสิบเก้าปีลงมานะครับ ท่านวีรพงศ์นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับส่งบอลไปแล้ว อ่าล้ำหน้านะครับ พื้นที่สุริชัย เปลี่ยนเป็นน้ำชมพูได้ชุ่มนะครับ ลูกนี้จะล็อกไม่ผ่านนะครับ เปิดไปที่ศูนย์หน้าสีน้ำเงินจะทำประตูได้ไหมเอาละครับท่านนายแพทย์รออยู่แล้ว เอาลูกนี้ว่าไงโอ้โห น่าเสียดายครับลูกนี้มัน หลงเหลือจากสกอร์นะครับครอบครัวความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็ การได้สุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีพลานามัยที่ยอดเยี่ยมนะครับทั้งสองทีมพร้อม เสียงปรบมือกับทั้งสองทีมครับสิงห์เหนือเสือใต้ครับผม ครับ สุดยอดมากครับสุดยอดมากโอ้ยมีแห้งแล้วเนาะครับแต่ลมเย็นๆมากให้เนี่ยครับ ครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับประชาสัมพันธ์นักกีฬานะครับนักกีฬาที่ท่านได้ทำการแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วขอให้ท่านรออยู่ที่กองบริการด้วยเพื่อรับเหรียญรางวัลนะครับ นักกีฬาที่ แข่งขันไปแล้วขอให้มารายงานตัวเพื่อรับเหรียญรางวัลที่กองบริการทุกประเภทรุ่นทุกกลุ่มอายุด้วยครับ ขอบคุณครับ ทางสนาม สีแดง สีแดง มาที่น้ำเงินนะครับกองหน้ามองบอกว่าเปิดหน้าไปเลยนะครับทางปีกซ้ายท่านอาจารย์ธีรพงศ์รออยู่ว่างั้นนะครับจะต้องทีแล้วนะครับโอ้โหลองดูครับจะถึงไหมบอลจะถึงไหมนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอาแล้วครับถึงแล้วครับเอาแล้วครับเบอร์เจ็ดนะครับท่านสังเกตดูเบอร์เจ็ดดีๆ โอ้โห โอ้ยอยากไปตัดกอหญ้าตัวนี้แน่นะครับ ลูกนี้แม่ได้ลุ้นเลยนะครับต้องชมเชยนะครับชมเชยที่ assist ให้ท่านอาจารย์ธีรพงศ์ของเรานะครับใช้ความเร็วส่วนต้นของหน้าขาขวานะครับ speed จากอุปกรณ์พอดี นะครับ เสียหลักไปนิดนึงนะครับด้วยความเร็วนะครับก็ไม่เป็นไรครับตั้งเกมมาใหม่นะครับ สีชมพูก็เปิดหน้าแล้วล้ำไหมครับไม่ล้ำนะครับไม่ล้ำนะครับไม่ล้ำแล้วจะทำยังไงครับอย่าคุยกันนะ ดูครับยิงเลยครับโอ้โห
สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน
ตัวนะครับไม่มีล้ำหน้านะครับไม่มีออฟไซด์นะครับ
ไม่ทำให้พ่อผิดหวั
ได้ประตู หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ลูกนี้ตีไข่แตกแล้วครับขอบคุณนะครับที่ ทำให้เกมสูสี
กองเชียร์
ยิ่งเร้าใจไปเรื่อยนะครับ
กองเชียร์
เราก็จะมาดูว่าเซตที่สองเป็นของทีมไหนออกนะครับ
ตกตักนับแปดพร้อม สามสี่ หนึ่งสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เราก็จะมีการประกวดกองเชียร์อีกนะครับ
มาร์ชอุบลมาร์ชสาธารณสุขอุบลพร้อม
ทางคณะกรรมการก็กำลังทำงานหนักเลยนะครับในการที่จะ
สามสี่
ตัดสินนะครับกองเชียร์นะครับที่มีความโดดเด่น
กองเชียร์ยืนขึ้นค่ะ
ความเป็น สร้างสรรค์นะครับ ครับก็จะได้รู้ผลกันในไม่ช้านี้นะครับ เอาละครับที่สนามนะครับเรามาดูครับการแก้มือใหม่นะครับสำหรับเบอร์เจ็ดเราโอ้โห หาเพื่อนนะครับไม่ถึงครับที่สูงครับ ชมพูก็ตัดบอลมาได้
สาธารณ
ติดต่อที่
จังหวัดอุบล
ที่เบอร์เจ็ด
ราชธานี
เจ็ด เก้านะครับออกไปซ้ายแยกครับ
มีเป้าหมายประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุขทุกคืนวัน
จะขึ้นทางซ้าย
รับผิดชอบตรงต่อเวลา
ตัด ตัดบอลมาได้นะครับแล้วก็
พัฒนาเป็นมิตร จิตบริการ
วิดีเพิ่มเลยครับวิดี
ทำงานเป็นทีมรวมพลังร่วมใจกัน ยึดมั่นศรัทธาในอุดมการณ์
เกมจบเกม
บริการคุณภาพเป็นมาตรฐาน
ออกมาเลยนะครับ
บริหารตามหลักธรรมาภิบาล
นะครับ
มามีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการ สร้างสรรค์ชาวประชาสุขภาพดี พัฒนาตนเร่งสร้างสิ่งใหม่ เอาใจใส่ประชาชนทุกถิ่นที่
น่ารักมากเลย
อ่อนน้อมถ่อมตนเสียสละสามัคคี มีระบบสุขภาพที่ยั่งยืน
ครับตอนนี้การเปิดตัวนะครับเราทีมฟุตบอล
กองเชียร์นั่งค่ะ
เอาละครับเอาละครับ โอ้ลูกนี้ต้องชมเชยกองหลังสีน้ำเงินนะครับยอมที่จะปล่อยมาคืนประตูนะครับเพื่อให้หลุดพ้นจาก
กองเชียร์หยิบผู้
กองหน้าอัน จรวดของทีมสีชมพูนะครับไม่งั้นอาจจะพลาดพลั้งได้นะครับ
ยอดเยี่ยมพร้อม ยอดเยี่ยมพร้อม
สอง
สามสี่ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
เบอร์เก้าสิบเอ็ดนะครับ
ยิ่ง
ยิ่งใหญ่
กำลังจิกบอลอยู่จะตัดยังไงแน
ใหญ่
เกรียงไกร่
ไม่ยอมให้ผ่านเลยเบอร์เก้าสิบเอ็ดครับผมจะจดชื่อไว้นะครับ
สีแดง ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีแดงหนึ่งสองสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เอาละครับเก้าสิบเอ็ดจะวิ่ง speed ถึงบอลหรือไม่ครับเรามาดูครับเร่งเร่งหน่อย น้ำเงินตัดบอลไปได้ครับ
ซูซ่าพร้อม ซูซ่าพร้อม
เอาละครับจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ
สา มสี่
รายการลู่ประเภทลำดับที่สิบสองนะครับรองรอบสองร้อยเมตรหญิงสี่สิบปีขึ้นไปนะครับ
โซ ซ่าอ้าวโซ ซ่า
กองเชียร์
สู้สู้
สีแดงนำเป็นหนึ่งเลยนะครับ ให้กำลังใจกองเชียร์สีแดงด้วยนะครับวันนี้ได้รับ อันดับคิวท้ายเลยนะครับในการที่ประกวดนะครับกองเชียร์เพื่อสร้างสรรค์นะครับผลงานในกองเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาและนักกีฬาทุกประเภทในวันนี้นะครับสวยงามมากครับ
สู้สู้ซ่าซ่า สู้ซ่าซ่าปัทก้าปัทกี้เอ้าสู้สู้ซี่ซี่ปัทกี้ปัทก้าสีแดงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าเอ้า
เอาสีชมพูว่าไงเล่นอะไรกันนี่เล่นอะไรกัน แหม
สู้
ว่าจะซัดซะหน่อยนะครับหลุดไปแล้ว
ซ่า สู้
สากลประจักษ์ว่าไง
ซ่า สู้สู้ซ่าซ่าปัทก้าปัทกี้สู้สู้ซี่ซี่ปัทกี้ปัทก้าสีแดงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า
เอาพี่ท็อป เอาไหลมาไหน ต่อไปดิอ้าวกองหลังอัดเข้าไป สเสริมสาธารณสุขอำเภอสากล
สีแดงน่ารักอ่ะคึกคักเวลาลงเล่น
เกมนี้
สีแดงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักอ่ะสีแดงน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นสีแดงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักอ่ะเหนื่อยเราไม่เหนื่อย
หนึ่งหนึ่ง ครับสีสี ชมพูก็อยู่สุดโชว์นะครับมีเบอร์เจ็ดนะครับกางเกงชมพูนะครับกำลังยิงอยู่นะครับ
เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเชียร์ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยอ่ะเหนื่อยเราไม่เหนื่อยอ่ะเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
ยังยืนรออีกลูกอยู่ ยังไม่ยอมเปลี่ยนตัวด้วยนะครับรู้สึกแข็งแรงมากเลย
เป็นผู้ค่ะ นับหนึ่งสองสาม
วันนี้
พร้อม
กีฬาบอล
สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามจับมือกันไว้ไปด้วยกันพร้อม
กีฬา ตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพเอาละครับน้ำเงินไล่มาแล้ว
สา มสี่
ขยับบอลนะครับฟรีๆเลยโล่งๆเลยนะครับ เพื่อนอยู่ไหนครับเพื่อนเพื่อนเป็นบอลหรือยัง เพื่อนเดินมาหรือเปล่านะครับเอาละครับเพื่อน โอ้โห ชมพูมาก่อนแล้วนะครับ ไปได้นะครับก็ปล่อยบอลให้เพื่อนนะครับ เพื่อนที่ปีกขวาว่าไงไหลบอลออกมาให้ศูนย์หน้าศูนย์ได้วิ่ง ให้กำลังใจกองเชียร์
แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแต่ความหวังนั้นไกล ไม่นานใจคงจะรัก ก็หลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอท ไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
อ่ากองเชียร์นับยี่สิบค่ะ สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มาดูที่ สนามอีกครั้งหนึ่งนะครับครึ่งหลังนะครับผ่านไปได้เพียง
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สิบห้านาที
ขอบคุณ
ก็จะอยู่ช่วงท้ายครึ่งหลังแล้วนะครับ
กองเชียร์สีแดงพูดตาม
มาดูครับสกอร์จะเป็นยังไงนะครับลูกนี้นะครับศูนย์หน้าสีน้ำเงินเนี่ย
ซื่อสัตย์ สามัคคี มีน้ำใจ
ไม่ผ่านนะครับลูกนี้ต้อง
We cheer
นิดนึงนะครับแต่เป็นยังไงนะครับ
We fight
สิบแปดครับตอน
กองเชียร์สีแดงประกอบมือเหนือศีรษะ
เราก็ทำให้บอลข้ามเชือกได้นะครับ
กองเชียร์สีแดงโซนหกขอบคุณค่ะ
ขวานะครับไม่ผ่าน เที่ยว แหมลูกนี้กลับมานะครับ